สวัสดีค่ะ สาวรวย แฟมิลี่ค่ะ จะพามาดู อาชีพที่ว่าบ้านปากนครเขาทำกันนะคะ อาชีพหาหอยค่ะ มีหอยนางรมหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ ๆ นะคะ ราคาไม่แพง แล้วก็หอยโข่งทะเลค่ะ ท่านสัมสัมภาษณ์เลยค่ะคุณหาว่า ออกทะเลช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ทำท่าจะอดบอกว่า
<laughs> เป็นไงบ้างคะด่าได้วันละเท่าไหร่คะน้าเสือถะบอกเขาเลยค่ะ
ก็วันละเจ็ดแปดร้อยตามมันนี่
อ่า อ่า
บอก บอกความเป็นจริงแต่กลัวเมียอีรู้ซะวันหนึ่งสามสี่พันจะไม่พูด
เจ็ดแปดร้อยแต่ว่า ครอบครัวอยู่ได้นะคะ
คือว่าต่ำสุดแล้วเจ็ดแปดร้อยถ้าเป็นพันกลัวเมียจะรู้
เดี๋ยวจะพาวันหลังจะพาไปดูผ้านี้มันเลยห้อยแกรงห้อยตะลับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูการออกทะเลนะคะ ว่าวิธีหากันอยู่กันยังไง จะพาไปดู
นี่มีแต่ซับตรงไหน
จริงๆเลยหาเสื้อแต่ที่ถูกคุณมาช่วงนี้ทะเลแห้งแล้งค่ะเจ็ดลูกค่ะ อะไรก็หาไม่ค่อยได้ค่ะ ของน้อยลงสองโลจ้ะหอยหมู
ไม่ได้อ้อยโค้งนี่เป็นอ้อยหมู่เลยได้
แปดโลปูดำค่ะ มีหมดเลยค่ะ ของทะเล เอาไว้เลยค่ะ ดูก่อนดูแต่ล่างนาเสื้อตาไปดำไปดำก็เกลือดิ
แล้วก็มาแย่งกันหมดตายออกมา
ไปดูวิธีการดำหาหอยแมงภู่ค่ะ
เออที่ในมือนะเลวตมเยอะ
ไม่ได้เลี้ยงนะคะ หอยจากธรรมชาติเลยค่ะ
ๆให้บอกมันหน่อยว่าแค่นั้น
อ่า หอยไม่ได้เลี้ยงเลยค่ะ นี่หอยตลับค่ะ พูดกันนะตา หอยแครงค่ะ แล้วก็หอยตลับ เดี๋ยววันหลังสาวรวยแฟมิลี่
เสียงเสียงเราอะมันมู่เจ๊เรา
จะพาจะพาทัวร์เที่ยวการวิธีหาเลยค่ะ
เป็นร้อยหนังลม
อ้าวแค่นี้ก่อนค่ะวันนี้หมดแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้